นี่คือวิธีการเก็บอ่า ดอกเห็ดก้อนไร้คอนะครับ ก็แค่ กำแล้วขยำหักลงนะครับ เก็บง่ายนะครับ เก็บง่าย รากเห็ดก็จะออกมาทั้งโคนเลยนะครับผม ก้อนไร้คอนะครับ ใครสนใจนะครับ มาเยี่ยมชมหรือมา ซื้อได้นะครับที่ฟาร์มเห็ดคุณชายโก้นะครับ ตอนนี้กำลังทยอยเริ่มทำจำหน่ายแล้วนะครับก้อนไร้คอ ส่วนที่เห็นนะครับเป็นเห็ดนางรมเทานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันออกมานะครับก้อนไร้คอ ออกค่อนข้างดกนะครับหนึ่งช่อนี่ อ่าหนึ่งก้อนนี่ออกออกทีเดียวเลยสองสองช่อ แบบนี้นะครับ ออกทีเดียวสองช่อเลย อ่าเก็บเก็บไม่ยากนะครับ เอามือ หักลง นี่นะครับ นี่เสร็จละ นี่นะครับ